กสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินพา FC ทุกท่านมาติดตาม น้าบรรจงอยู่ทางช่องเม็ก ซึ่งน้าบรรจงว่า ฝันอีกแล้ว ได้เลขเด็ดมาฝาก FC นำ3โตจังๆ แต่ว่าสิเป็นตัวเลขตัวใด ความฝันสิเป็นจังใดเฮาต้องไปติดตามสอบถาม จากปากน้าบรรจงกันเลยค่ะว่าน้าบรรจงฝันจังใด ได้เลขเด็ดตัวใดมาฝาก FC จะโดนอกโดนใจ FC บ่นั่นไปติดตามรับฟังพร้อมๆกัน ไปฟังกันเลยค่ะ
ครับผมก่อนไปชมคลิปนี้กับกราบสวัสดี
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับน้าบรรจงกราบสวัสดีครับ
แต่ว่าขึ้นค่อย ขึ้นค่อยลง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 ว่าไปกับทำเมียนี่ แม่เฮือนนี่ล่ะ
ไปกับแม่บ้าน
ลงลงลงมันอันนั้นสูงหลายมันสูงหลายเลยว่ะ มันสูงนะมันสั้นแห้ง เลยว่าลงลงว่า ก็เลยย่างเอา มีความฝันน่ะย่างไป
อืม
บัดมันไปพ้อหมู่หาคือกันเอ้าของว่าเขาสิมาหาเขาก็มาหาคือกันตัวนี้วะ <laughs> ก็เลยหานำกันนะไป ก็เลยว่าแต่ของไปออกนาก่อนถ้าไปน้ำกวนยานบ่ได้เขาอันบ่ทันเขาแล้วไปออกนาเลยไปออกนา
ย่างล่วงหน้าก่อนเลย
แม่นเพิ่นก็ซี่ยี่กวนมาเรื่อยกันนะผู้ที่ไปนำอันผู้ที่อันเห็นกันอยู่หั่นนั่น
อื
ก็
ม
ยี่มา เมียก็ ย่างข้างๆ ก็เลยว่า เห็นปลาบาดเห็นปลา มันตีคู่มา ปลาเนี่ยตีคู่มาน้ำกับน้ำก็บ่หลายน้ำตาน้ำไหลอยู่แต่ว่าน้ำบ่หลายปลามันขึ้นนะในความฝันเห็นมันปลาขึ้น
มาเป็นครูเลย อืม
ก็เลยเห็นปลามันตีคู่มาก็เลยเอามือคอย งุ่มนะงุ่ม กดเอาเลยนะได้สองตัว
เหมือนว่าใส่แหใส่ซุ่มตัวนี้มืออย่างเดียวบ่นี่
เอามือ
โอ
มืองุ้ม้เลย
แหก็บ่ได้เอาไปแต่ว่าไปด้วยความคิดไว้เอามองไปอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้ใส่แล้วเห็นปลาก่อน
มืออย่างเดียว
มือบาดนี้มืองุ่มเอา ได้ปลาขาวมาสองตัว
อืม
บาดนี้ แน่มึงเข้าไปอีก ได้ปลากำอะไรล่ะสองตัวกำในมือสองตัวบาดนี้เห็นอีกตัวหนึ่งมันก็ได้จะเอาไปสิไปเอาอีก กำลังมือจะเอาลงแล้วไปเห็นมันเป็นปลาดุกว่าก็เลยบ่กล้าย่านมันปักมือก็เลยถกเลยจ่อยเลยถกมือขึ้นมาโอ้ได้สองปลาสองตัวปลาดุกบ่กล้าเว้ยย่าน
หยุดจะเลย โอ
ปักมือ้เว้ากันนี่ได้ในความฝันนั่น
โอ
เว้ากันกับหมู่นะ
้
หมู่นี่มันข้างกัน มันจี้ก้นขึ้นมากัน ก็ได้ปลาสองตัว
กำปลาขาวไว้แล้วในมือ
ก็ดีใจอยู่เด้ในความฝันนั่นดีใจเด้ ได้ปลาสองตัวนั่นดีใจมาใส่มืองุ่มเอาขึ้นไหลว่าเดี๋ยวเงือดอยู่ ก็ที่เราบ่ได้เท่าไหร่ใส่บ่
กำไว้แล้วในมือสองตัววันสา
ได้แม่นี่นี่
กำปลาขาวในมือไว้แล้วสองตัว
สองตัว
เห็นมาจุรูจุรูอีกตัวหนึ่ง
เอ
กำลังสิคูบ
อ
เห็นปลาดุกหยุดจะเลย
มา มือลงไปแล้วไปหามันน่ะมันไปเบิ่งมันเป็นปลาดุกเลยย่านมันปักมือเลยบ่กล้าเอาเลยทกมือขึ้น้
โอ
ปานนึงสิก็มีว่าตัว
ก็ได้เด็กปลาขาวสองตัว
ก็เลยว่า ได้ปลาขาวสองตัว โอ้มันคืออยู่ว่า
อืม
กำแน่นเลยเด้ นี่ความฝันนั่นกำแน่น
กำแน่นเลย
ข้างเดียวนี่สองตัว กำมือเดียวแต่ว่ากำแน่นเลยเป็นปลาสองตัวมือข้างนี้
อืม
บ่มีปลา
ครับ
มือข้างนี้สิไปงุมเอาอีกมันก็เลยเป็นปลาดุกก็เลยถกมือขึ้นมา
อื
ก็ย้านมันปักมืออุ้ยบ่กล้าเลยก็เลยแหลก
ม คันได้ปลาดุกก็สิเป็น3ตัวเนาะแต่ว่ามันเห็นว่าปลาดุกก็เลยบ่เอาเลย
แม่น บ่เอา
ย้านคือกัน
ย้านปักมือก็เลยบ่ถกมือขึ้น
อืม
แฟนฝันแต่ว่าในความฝันนี่ดีใจอยู่ดีใจว่ากูทั้งนี้ใส่หม้องกูเลยปลาเนี่ยนะดีใจ
ดีใจหุ่มๆอยู่
ได้ปลาสองตัวดีใจ ในความฝัน
อืม
ฝันว่าได้
ห่วยแนวนี้มันก็สิมี8มี2เท่านั้นแหล้วแนวนี้เนาะ
มีสองเนี่ยมักอยู่ ผมมั
มักตัวใดน่ะ
ก เก้า
มัก9
928
928
แม่น
ไว้มือกำจุลูอยู่มือมันสิบ่หาบ่
เมื่อกำเป็นเก้าเลย
ฮะ
กำอาจจะเป็นเก้า
อาจจะเป็น9
กำปลา
ก็เลยเอาเป็น 928
กำแน่นๆด้วยซ้ำกำแน่นๆ
อ๋อ
กำเป็นเก้าเลยผมว่า
อ๋อเพิ่นเอาคำว่ากำนะครับผมท่านผู้ชม
กำเป็นเก้า ส่วนมากมันจะเป็นจังซั่น
กำเป็นเก้า
แต่เป็นมือแต่เกี่ยวกับมือก็ มันก็เกี่ยวเก้าอยู่ยังมีเก่าอยู่
อื
958 จังซั่นนะมันเป็นจังซั่น
ม อื
ถ้าจะคิดจังซั่น
ม
ถ้าจะคิดว่านี่
958
แต่ว่าอันนี้น่าตีให้เป็น928
ถ้าจะ 928
เพราะว่ากำ
กำ
กับเก้า
ปลาสองตัว
ปลาสองตัวก็คือ8
แม่น
กับ2
แม่น
อืม
กำเก่า
928ครับผมท่านผู้ชม
ส่วนมากสิเป็นจังซั่นบัดสิไปเขอันหาที่ส่วนมากสิไปเข
928 เขียหาเขาเอา2หาไว้ที่สั่นเพราะว่ามือมันกำไว้สองตัว
กำมาสองตัวเนาะ
เออก็2หาที่ละสองตัวเนาะ
สองตัวเอาสองหาคือแต่ว่าเมื่อก็เลยโซกุนรถอยู่ได้
เพ <laughs> ราะว่าใน มือมันก็มีมัน
มันเกี่ยวกับมืออยู่
ก็มีปลาสองตัวน่ะดิ
ต้องสู้ก้นรถนี่นะก้นก็เก่าอีกปะ
อืม
มันก็จักสิเป็นตัวใดกันเนี่ยก็เลยบอกลูกนี่นะบอกเอ้ยบอกเมียลงมันสั้นแฮงมันสั้นแฮงรถสิได้เลยสุก้นบอก
อื
สุก้น
ม
รถคันนี้เนาะ รถคันนี้มันตัวใดเฮ้ยไม่ก้อย อันทะเบียนตัวใดคันนี้คันเฮานี่69
อื
มันก็ใกล้ๆ
ม
อยู่เด้
ใกล้เคียงกันเลยเนาะ
แต่ว่ามือเราสุก้นเด้ ก้นก็เก่ามือ
อืม
<laughs> บ่ตัวจังได๋ แต่ว่ามันออกใกล้ๆกันอยู่นี่นั่นเองนี่
มันก็คือ มันก็คืออยู่ได้ 9 928 25 เนาะ
บ่หนีดอก แต่ว่า ความว่าลงมันก็ลง เป็นลางบ่ว่าตัวนี้ว่า
อัน69นี่บ่
6 69มันเป็นลางไปจัก
69 6925
เพราะว่าลงว่าลงมาแล้วบอกเพิ่นลงเลยลงจากรถน่ะลงมันเป็นลงเป็นด่างไปจักสุก้นว่า
อื ม
มันท่าสั้นแห้งกำลังขึ้นท่าน่ะนะจานมันไหลสุก้น
ครับ เอาครับผมตัวเลขของน้าบรรจงของงวดวันที่1ตุลาคม2568เนาะครับผมเนาะเพิ่นหน้าเพิ่นแปลให้เป็นกำนี่กับเก้าครับผมปลาสองตัวก็คือ2น้ำปลาก็คือ8ก็ได้ตีเป็นให้เป็น928แต่ว่ากดมอเตอร์ไซค์ว่าได้สู้เนี่ยยู่ก้นอยู่ว่าซั่นทะเบียนก็คือ69เด้อครับผมท่านผู้ชม
28
แต่ว่า2หานี่บ่เที่ยงแปลให้เพราะว่าปลาสองตัวอยู่ในกำมืออันเดียวนี่นะครับผมปลาสองตัวอยู่ในกำมืออันเดียวมือมันก็หานิ้วเนาะก็ตีให้2หากับ6 9เลข2ตัว3ตัวก็928ไผมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ
9 2
ก็สิประมาณนี้เนาะน่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มัน
โอ
พระเทืองมันสิบ่เป็นบ่รถ69มันสิบ่เป็น
้
ลดลงมาอีกตัวหนึ่งมันสิบ่เป็น68บ่
9กับ 6
ฮะ รถ
แม่น
มัน69ลดลงมาแต้มนึงเป็น68บ่
แม่น
เนี่ย <laughs> ว่ามันบอกไปเลยอันนี้
เอาแม่นตัวเนาะรถ
เออ รถ มันลงมาแล้วนะลงสุกลงสุกนี่นะ สุกก้นรถนี่นะ
มันก็ได้ลงอีกนะ
อ้าวมันอาจจะ เป็นเลขกลางก็ได้แม่บัววันลดลงมาเป็น68เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเอาอันนี้พอเที่ยงบ่ได้เขียนลงให้เด้อครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าแม่บัวเพิ่นว่าถ้าลดลงมามันก็อาจจะเป็น68ก็ได้แต่ว่าหน้ามันจงว่ามันอาจจะเป็นเลขกลางก็ได้ว่าลงมาอยู่แม่นบ่ล่ะ
เออ ลงมาอยู่รถ
ลงมาสุกลงมาสุกนะครับผม
ลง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 มาลงมาเพิ่นว่ารถจะไหลเลยว่ะ ไปนำกันเพิ่นสอง
อ่ะ อาจารย์ตัวเลขให้หน้าบรรจงเพิ่น
มันก็หลักสองอยู่นะ
ให้หน้าบรรจงเพิ่นยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอเบิ่งเนาะครับผมเนาะ
หลักสองอยู่คือเก่า
063นี่ได้เนาะ
แม่นงวดก่อน
063นี่เป็นคลิปแรกที่พ่อเที่ยงมาติดตามครับผมหน้าบรรจงเพิ่นฝันเกี่ยวกับพี่เขยเพิ่นนี่ล่ะคนตายก็คือ0อายุเพิ่น63ปีได้ตีให้เป็น063หรือว่า0936กับ9ตัวเดียวกัน
ที่แรก
แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นว่าได้ไปหาปลาว่าสั่นกำไว้แล้ว2ตัวในมือกำก็คือ9ปลา2ตัวก็คือ2ปลากับ8ครับผมก็ได้ตีให้เป็น928พอเที่ยงตีเอง2หาครับผมว่า มันคล้ายๆเป็นจุดสังเกตนะครับผมปลาสองมืออยู่ในกำมือเดียวนี่ ปลาสองตัวอยู่ในกำมืออันเดียวนี่เนาะครับผมเนาะ2หาทะเบียนรถก็คือ69ด้วยครับผมท่านผู้ชมแม่บัวว่าข้ามรถมันสิบ่ลดลง68บ่เพิ่นว่า <laughs> ไปมา68ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แกเป็นแนวทางแหละครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลวันแนวทางของวันที่1ตุลาคม2568ไผมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมว่าจะซื้อ063หรือว่า928ขอให้ถือ3ตัวตรงๆจังๆ2569หรือว่า68ขอให้ถือเต็มๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีครับผมผู้ใดได้ไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเนาะครับผมเนาะขอบคุณนะผู้ชมครับ
ครับ
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา